อู่ซ่อมความรัก Podcast ละมุนนุ่ม อบอุ่น และอยู่ข้างคุณเสมอ ความรักนั้นเกิดขึ้นได้ทุกที่นะครับ โดยเฉพาะบางทีก็เกิดขึ้นในช่วงแบบ puppy love อย่างเงี้ย มันเป็นความรักครั้งแรก รักใหม่อะไรเงี้ย มันฟังเรื่องพวกนี้แล้วมันทำให้ใจเรากระชุ่มกระชวยนะครับ วันนี้พี่เข้มก็ได้คัดกระทู้ที่เด็ดๆนะ มาอ่านให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ความรักกันนะครับ หัวข้อกระทู้ของเรานะครับ วันนี้คือ จะปัดฉิมแล้ว บอกรักเขาไปเลยดีไหม เจ้าของกระทู้นะครับ ได้มาตั้งกระทู้ในพันทิปนะครับ ดังนั้นคลิปนี้นะครับ พี่เข้มเอากระทู้นี้มาจากพันทิปอีกเช่นเคยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเบาะแสอื่นๆที่มีใครมาปรึกษาเรื่องความรักนะครับ ที่ไม่ได้มาจากพันทิปเพื่อนๆก็สามารถแนะนำพี่เข้มได้ที่ช่องคอมเมนต์นะ หรือถ้าเพื่อนๆมีปัญหาความรักเนี่ยเพื่อนๆอยากจะระบายอยากจะเล่าอะไรอยากจะให้พี่เข้มอ่านอะไรให้ฟังนะครับ แล้วดูว่าพี่เข้มจะวิเคราะห์อะไรยังไงเนี่ย พิมพ์เข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าหลังไมค์มาก็ได้นะ เดี๋ยวพี่เข้มก็จะอ่านออกอากาศนะครับ เรามาดูกระทู้นี้กันดีกว่านะครับ เจ้าของกระทู้เขาตั้งกระทู้เอาไว้ว่า บอกความในใจบอกชอบ สวัสดีค่ะ เราชอบเพื่อนคนหนึ่งอยู่ อีกไม่กี่เดือน เราก็จะปัจฉิมแล้ว แล้วคาดว่าปีหน้าเรากับเขาคงจะอยู่คนละโรงเรียนกันแล้ว เราอยากปรึกษาว่าเราควรบอกชอบเขาดีไหมคะ หรือควรหายไปจากกันเลย ตอนนี้เครียด ไม่รู้จะเลือกทางไหนเลยค่ะ TWT ชอบเขามาจะ3ปีแล้วค่ะ เนี่ยความรักนี่เป็นอะไรที่น่ารักเนาะ มันเป็นเหมือน puppy love นะครับ แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ในฐานะที่ คือยังไงมันก็ต้องบอกนะครับ สำหรับคนที่เป็นวัยรุ่น คนที่กำลังเรียนนะครับ เรื่องหลักของเราคือเรียนเนาะ อาจจะถ้าเจ้าของกระทู้แบบตั้งใจเรียนและมีความตั้งใจที่ดีนะครับ มีกิจกรรมนะครับ มีมุมอื่นๆของชีวิตนะ เราจะได้เรียนรู้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างช่วงผ่านช่วงเวลานี้นะครับ ผ่านการเรียน ผ่านการทำกิจกรรมของเรานะครับ ถ้าเรามีชีวิตที่ balance โอเค การมีความรักก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเกลียดนะ ก็เลยต้องบอกเอาไว้ก่อนนะครับ ว่าอย่าลืมการเรียนนะครับ การบอกรักเนี่ยพี่เข้มก็แนะนำนะครับ แต่เราจะต้องมีการบอกรักอย่างมีชั้นเชิงนะครับ ขอตอบคำถามก่อนว่าเราจะบอกไปเลยดีไหมหรือจะหายไปเลยนะครับ ถ้าบอกนะครับ ถ้าเขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเสียเพื่อนอาจจะอับอายนะครับ เจ้าของกระทู้คงมีความกลัวตรงนี้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าบอกแล้วมันติดเราก็จะสำเร็จใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าเราไม่บอก โอเค เราก็เท่าทุน ก็ได้เพื่อน ก็เป็นเพื่อนกันอยู่นะครับ แต่ว่าเขาก็อาจจะ ไม่ต้องเสียเพื่อนก็จริงแต่ว่าเขาก็อาจจะหายไป แล้วก็ได้เป็นแค่เพื่อนตลอดไปเราก็อาจจะเสียใจใช่ไหมที่เราไม่ได้ทำนะ แต่ไม่ว่าจะบอกหรือจะไม่บอก พี่เข้มมีอีกวิธีหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ คือทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะครับให้ความพิเศษกันนะครับใช้เวลาด้วยกันนะครับคบหาดูใจนะครับขอเบอร์ขอ Facebook ขอ LINE ขอคอนแทคติดต่อ แล้วเราก็ค่อยๆคุยกันนะครับรู้จักตัวตนกันไปเรื่อยๆคือเขาเรียกว่าการศึกษาดูใจแต่การเข้าไปเนี่ยเราก็เข้าไปพิเศษกับเขาอาจจะมีการใช้เสียงสองนะครับอาจจะมีการแบบเล่นกีฬาแล้วก็อาจจะมีการเขาเรียกอะไรเล่นกีฬาก็อาจจะต้องใส่ชุดอะไรที่มัน อาจจะดูเซ็กซี่นิดนึงแต่อย่าให้โป๊นะครับเพราะว่าเราก็เป็นเด็กอยู่ก็ไม่ควรโป๊นะครับให้เห็นแค่ ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกอะไรหัวไหล่ นะเลยข้อศอกขึ้นมานิดนึงได้แต่อย่าไปเปิดนั่นเปิดนี่เปิดหมดอันนี้ไม่ได้นะครับมันจะดูไม่แพงนะครับ ก็เนี่ยคือการหยอดอย่างมีชั้นเชิงก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนได้ อันเนี้ยเรื่องเนี้ยไม่น่าเกลียดแล้วก็ไม่18บวกเราทำได้ ก็เพื่อนเพื่อนเห็นหัวไหล่ของกันน่าเกลียดไหมไม่น่าเกลียด ถูกไหม บางทีเรา เนี่ยก็คือมีการสนิทกันอะไรเงี้ยคือคุยเรื่องดีๆนะครับ เนี่ยคือการแนะนำตัวนะครับการบอกรักบอกรักบอกได้แต่อยากให้มีชั้นเชิงไม่ใช่เดินเข้าไปบอกดุ่มๆบอกเลยเพราะส่วนใหญ่ดุ่มๆบอกเลยเนี่ยมันจะ ล้มเหลว <laughs> มันจะล้มเหลวหรือว่าไปเจอคนเนี่ยบางทีเจอคนไม่ดีเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนเขามอง value เราต่ำ ว่าเฮ้ยคนนี้วิ่งตามเรานี่หว่าอย่างเงี้ยมันอาจจะมีอยู่ในความรู้สึกนั้นนะครับอยู่ ในผู้ชายบางคน แล้วก็อยู่ในผู้หญิงอีกหลายคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่มันอยู่ในมนุษย์นะมันมีสัญชาตญาณว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆมาพุ่งใส่เราเขาก็จะหนี อ่ะ ไม่รู้เจ้าของรู้เคยโดนคนอื่นพุ่งใส่หรือยังแต่พี่เข้มเคยโดนแล้วนะครับทั้งที่ความเป็นจริงพี่เข้มเคยปลื้มเขาอยู่แต่พอเขาพุ่งใส่พี่เข้มปุ๊บพี่เข้มถอยห่างออกมาเลย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะบางทีมันจะมีเกิดความแบบเอ๊ะเอ๊ะขึ้นนะเอ๊ะมันจะดีหรือเปล่าวะอย่างเงี้ยก็เลยถอยออกมานะครับ แต่ เราก็สามารถคุยกับเขาได้นะครับการคุยกับเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยไม่น่าเกลียดการเข้าแบบเพื่อนเนี่ยโคตรเนียนที่สุดละ นะแล้วก็ดูไปเนี่ยไปศึกษาดูใจเขาด้วยเวลาพูดคุยกันอย่าให้เขาแบบมาบอกรักเราอย่าไปเด็ดกุหลาบรักไม่รักอะไรอย่างงี้มันเพ้อเจ้อเกินไป <laughs> แต่เราต้องมีเหตุผลนะครับ ก็ไปศึกษาดูนะดูให้ถึงแก่นให้ถึงสันดานของเขานะครับพี่เข้มใช้คำว่าสันดานเลยนะเพราะว่ามันคือหมายถึงเบื้องลึกจริงๆอ่ะเรารับได้ไหมเราอย่ามองแต่ข้อเสียและด้านดีเราต้องมองสันดานที่มันเสียๆของเขาด้วยนะครับ นะแล้วก็ถ้าเราจะบอกรักให้ส่งสัญญาณออกไปเรื่อยๆว่าเราชอบเขาโดยที่ไม่ต้องบอกเป็นคำพูดให้เขาไปคิดซ้ำวนคิดเองนะครับอาจจะส่งเพลงอะไรที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักให้เขาก็ได้เฮ้ยเธอเราชอบฟังเพลงนี้เธอลองไปฟังดูซิอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเธอได้ข่าวว่าเธอไปกินมะม่วงมาเหรอ พูดถึงมะม่วงแล้วฉันนึกถึงเพลงนี้เลยส่งเพลงนี้ให้เธออะไรเงี้ยแล้วในเพลงมันมีเนื้อหาเกี่ยวความรักอย่างเงี้ยมันทำให้เขาคิดวนได้นะครับนี่คือการบอกรักโดยไม่ใช่คำพูดและมันเนียนนะครับ ดังนั้นถามว่าเราควรบอกรักดีไหมบอก แต่บอกด้วยวิธีทำเขาเรียกอะไร ด้วยการกระทำด้วยวิธีทำจะให้ไปแสดงโจทย์คณิตซะแล้ว <laughs> นะด้วยการกระทำของเรานะครับนี่ก็เป็นวิธีที่แนะนำที่สุดนะครับ แต่ถ้าเขาไปบอกเลยโอกาสเสียมันเยอะถ้าไม่บอกมันก็มีโอกาสเสียอีกเหมือนกันวิธีที่เนียนคือกระตุ้นให้เขาบอกเอง คือทำให้เขารักนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวเขาก็บอกเรา <laughs> แต่ถ้าเขาไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆใช้เวลาไปกับมันสัก3เดือน6เดือนนะศึกษาดูใจกัน6เดือนถึง2ปีแบบนี้ก็ได้นะครับแต่มันต้องใช้ระยะเวลาหน่อยละกันนะระยะเวลาในที่นี้คือระยะเวลาที่ศึกษาดูใจนะไม่ใช่ระยะเวลาที่เป็นเพื่อนกันเจอหน้ากันห่างๆหรือแอบมองกันตอนเรียนวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยไม่นับนะ นับตอนที่ศึกษาดูใจกันนะครับ3เดือน6เดือนครบถ้วนแล้วนะครับกับกระทู้นี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ มีอะไรอีกไหมที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มนะครับถ้าคุณเจ้าของกระทู้แบบผ่านมาเจอคลิปนี้ นะหรือว่าเจอบางคนที่แบบไปตอบอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคหวังว่าเราจะได้เจอกันได้คุยกันถ้าชอบก็ติดตามกันเข้ามานะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนอื่นๆที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่เหมือนกันนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูกับชีวิตของเพื่อนๆนะ ยังไงการ เสริมเสน่ห์ให้ตัวเองนะครับการมีชีวิตเป็นของตัวเองเนี่ยการมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองการทำนั่นทำนี่นะครับเป็นการลงทุนกับตัวเอง การลงทุนกับตัวเองไม่มีวันขาดทุน นะเพราะว่าการลงทุนกับตัวเองทำให้เรามีเสน่ห์ทำให้เรามีเรื่องพูดคุยทำให้เรา friendly ทำให้เรารู้จักคนอื่นเยอะออร่าของเสน่ห์ของเราอ่ะมันจะแผ่กระจายออกมาและคนอื่นจะตกหลุมรักเราง่ายขึ้น นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะคลิปหน้านะเพื่อนๆนะอยากจะฝากเอาไว้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้แล้วก็หวังว่า ถ้าใครชอบสามารถสนับสนุนพี่เข้มโดยการ Subscribe และแชร์นะครับหรือเอาคลิปนี้ไปแปะไว้ในกระทู้ก็ได้นะครับขอบคุณมากมายนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีด้วยครับ